อันดับหนึ่ง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
เงินทองไหลมา จัดการให้ได้ ฮิฮิข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับ
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ถ้วยสมบัติสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ กับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
อยากลองโดนดำลงของราชินี
เปลือกหอยไข่มุก เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เปลือกหอยไข่มุก
ฮิฮิ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ฮิฮิข้าเจ้าพวกอันดับ
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
ฮิฮิ
เปลือกหอยไข่มุก
เจ้าร้ายกาจมาก
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
สมบัติกิเลนน้อย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
กิเลนนำโชค ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ <laughs> มาเล่นด้วยกันสิ
ทำน้องตกใจหมดเลย
เงินทองไหลมา
ทำน้องตกใจหมดเลย
ไม่เป็นไร ติดก็จะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง
ฮิฮิข้าเจ้าพวกอันดับหนึ่ง ข้าเจ้าพวกอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย สายฟ้าฟาด
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect.
ถ้วยสมบัติทอง
เย็นอีกแล้ว
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
เงินทองไหลมา
ฮิฮิข้าคือพระเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เปลือกหอยไข่มุก
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เงินทองไหลมา
ข้าจะรวบทะเลให้เรียบเลย
ถ้วยสมบัติทอง
Perfect.
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เปลือกหอยไข่มุก
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
รักนิรันดร์
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปี